ขายโลงศพต้องทำหน้าผีอยู่ในร้านให้มันสร้างบรรยากาศขายทุกอย่างก็ผูกจุกอะไรก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ข้อสำคัญครับ S M I L E เครื่องสำอางยี่ห้อนี้น่าใช้ครับ Smile ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้เดี๋ยวจะไปเข้าข้อต่อไปนะฮะ คือเวลาท่านขายของเนี่ยแนะนำว่าต้องรู้แจ้งแทงตลอดถึงสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้ามาดูรถเราสมมติเราขายรถ ลูกค้าไปดูยี่ห้อคู่แข่งมาแล้ว เขาชอบมากรถยี่ห้อคู่แข่งช่องแอร์ส่ายได้ มีนะเมื่อก่อนผมเคยใช้เป็นสิบปีแล้วไม่รู้เดี๋ยวนี้มีป่ะเนี่ยช่องแอร์มันเนี่ยครับกดปุ๊บน้ำมันส่ายในรถเนี่ยมันแอร์บ้านเลย ลูกค้าเฮ้ยน่ารักดีไว้เวลารถติดดูเพลินๆเพื่อนบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินใจไปดูยี่ห้อก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ ปรากฏมาดูรถยี่ห้อเราซึ่งช่องแอร์เราใส่ไม่ได้แต่ลูกค้าอยากได้ช่องแอร์ใส่ท่านขายได้ไหม ได้ไม่ได้อยู่ตรงไหนรู้ไหมครับความรู้เรื่อง Product ของเราขนาดไหน เรารู้ใช่ไหมของเรามี selling point ตรงไหนครับจุดแข็งตรงไหนจุดอ่อนตรงไหนเรารู้หมด เรารู้คู่แข่งรู้ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน ลูกค้ามาเปิดรถเราดูโอ้รถคุณก็โอเคนะ แต่ขอโทษช่องแอร์ส่ายได้ไหมเนี่ยอยากได้ ถ้าช่องแอร์เราส่ายไม่ได้แต่เรามีความรู้คุณพี่ขารถของเรานะคะ ช่องแอร์ส่ายไม่ได้ค่ะแต่ยังส่ายไม่ได้พี่รบกวนดูปุ่มนี้หน่อยได้ไหมคะเขียนคำว่า auto แอร์รถคันนี้เป็นแอร์อัตโนมัติคุณพี่ค่ะเป็นระบบแอร์ Auto Climate Control คุณพี่เพียงใช้นิ้วกดที่ปุ่มนี้ครั้งเดียวคุณเป็นนิ้วมือเท่านั้นนะครับกดลงไป แอร์จะทำงานอัตโนมัติตลอดชีวิตคุณพี่เลยครับไม่ต้องกดสั่ง แอร์ Auto Climate Control จะปรับอากาศนอกรถกับในรถให้สัมพันธ์กันตลอดนะครับถ้าอากาศนอกรถร้อนในรถก็จะพลอยร้อนไปด้วย ถ้าอากาศข้างนอกเย็นฉ่ำข้างในก็จะเย็นฉ่ำเหมือนข้างนอกเลยค่ะ ลูกค้าก็งงกูจะติดไปทำไมว่าข้างนอกร้อนข้างในร้อนชักไม่ค่อยเข้าใจเหมือน แต่นี้รถท่านของแอร์ auto มาแล้วล่ะครับจริงไหมฮะเนี่ยท่านจอดรถตากแดดอยู่หน้าโรงแรมเนี่ยขับกลับบ้านปั๊บโอ้โหมันเผาอยู่ข้างในนะฮะสามสิบสองเราสตาร์ทเครื่องชึ่งวูบวูบวูบกดแอร์ปั้งตั้งไว้ยี่สิบห้า โอ้แล้วมันเป่าหัวกระจายนะอ๋อ มันจะเอาลงไปยี่สิบห้าไงครับแล้วก็วนกลับไปจะขึ้นทางด่วนตรงโน้นทาวน์อินทาวน์ ปรากฏว่าเขาพอลงมาใกล้ๆถึงทางด่วนปั๊บแอร์ลงมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกพอยี่สิบห้าโอ้โหแอร์แผ่วมันกระดับเพราะขณะนี้อุณหภูมิในห้องโดยสารยี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อย ปรับทั้งลมปรับทั้งอุณหภูมิให้อยู่ในอัตราที่เหมาะสม พอท่านเปิดกระจกจ่ายเงินปั๊บอากาศข้างนอกเข้ามาปั๊บกลายเป็นยี่สิบเจ็ดพอปิดกระจกมันฟูอีกรอบเลยครับเจ้าลงไปยี่สิบห้า นี่คือแอร์ auto ครับอรรถประโยชน์มันเยอะแยะ ลูกค้าลืมเลยว่าเหรอเฮ้ยโอ้โหจริงเหรอ ลืมช่องแอร์ส่าย อย่างเงี้ยมีโอกาสขายได้แต่ถ้าท่านไม่มีความรู้เออขอโทษนะคะห้องแอร์รถเราส่ายไม่ได้คุณพี่ขาเคยลองส่ายดูหลายหนแล้วก็ไม่ไม่มา แต่พี่ก็เย็นนะครับขับรถส่ายหัวรับแอร์เอาก็ไม่น่ามีปัญหาเลย ท่านว่าขายได้ไหม common sense ขายไม่ได้นะครับบางทีลูกค้าก่อนซื้อเนี่ยผมเนี่ยผมว่านะเขาไปซื้อมาเสือมาอ่านทั้งสิบเล่มแล้วนึกออกไหมฮะไปดูร้านนู้นร้านนี้มาเรียบร้อยโทรถามที่นู่นที่นี่เริ่มมีความรู้บางคนรู้มากอีกต่างหากกว่าจะมาซื้อของเราครับถ้าท่านรู้น้อยกว่าเขาเรียบร้อยเขาอะถูกไหมฮะ สองครับจงมีความรู้ในสินค้าให้ยอดเยี่ยม สาม ไม่ว่าสินค้าท่านจะดีอย่างไรก็แล้วแต่ แต่สินค้าที่ท่านต้องขายเป็นอย่างแรก ไม่ใช่ Hi-View ครับ แต่คือ ตัวท่านเอง เพราะถ้าลูกค้าไม่ชอบเราเขาจะไปร้านอื่นครับ มีใครไม่ชอบใครจะซื้อให้หมดร้านเลยเป็นไปได้ไหมหมั่นไส้ไม่ซื้อไม่ไปพอขายด้วยเอาไปนักหนาวะเป็นไปได้เหรอโอแค้นแบบนี้ก็ดีจริงไหมฮะ ส่วนใหญ่พอแค้นพอไม่ชอบปั๊บไม่มาเลยอ่ะ แล้วเดินผ่านเฉยเลยครับไปซื้อเจ้าคู่แข่งให้เห็นจ่าๆทั้งนั้น นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงให้ลูกค้าชอบเราครับ คือ เวลาเราขายของเนี่ยเงินเราก็อยากได้แต่ผมแนะนำนั่นนะครับต้องได้ได้เงินและได้ใจด้วยสองอย่าง คือถ้าได้เงินอย่างเดียวและใจไม่อยู่กับเราเนี่ยโอกาสที่เขาจะไปแนะนำเพื่อนเขาคนต่อๆมาเนี่ยมันยาก มันเหมือนเป็นการซื้อครั้งสุดท้ายแล้วก็เหมือนตีหัวเข้าบ้านแล้วเลิกเลย โทเวขึ้นราคานะท่านจำได้ไหมเมื่อประมาณสองปีที่แล้วจากห้าสิบห้าเป็นแปดสิบห้าจากรังสิตลงดินแดง ช่วงขึ้นมาแรกๆคนไม่ไม่ไม่ใช้บริการเลยก็ขึ้นเยอะนะฮะจากห้าสิบห้าเป็นแปดสิบห้า ของขึ้นราคาใครก็ไม่ชอบแต่ถ้าผมอยู่โทเวนะ ผมจะใช้วิธีขึ้นราคาแบบได้เงินด้วยได้ใจด้วยทำไงเลยไหมฮะเอาป้ายไปปักก็ตรงที่เสียตังทางขึ้นรังสิตแล้วบอกว่าโทเวไม่ขอรบกวนท่านขอให้ท่านจ่ายค่าโทเวราคาเดิมคือห้าสิบห้าบาทเท่านั้นสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้เรามิกล้ารบกวน อย่างนี้ยิ้มทุกคันครับเพราะของไม่ขึ้นไงยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ใจแล้ว ถามไงได้เงินเขาครับตอนลงดินแดงผมจะปักอีกป้าย แล้วเขียนว่าแต่ตอนลงเราขอท่านอีกสามสิบบาท ท่านไม่ลงก็ตามใจผมว่ามันลงทุกคันนะ ไม่ค่อยมีใครนอนค้างข้างบนยกเว้นช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะใช่ไหม ต้องได้สองอย่างนะฮะได้เงินด้วยได้ใจด้วยสองอย่างถามยังไงได้ใจครับจงทำตัวให้เป็นที่ชอบพอของลูกค้าครับเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใส สุภาษิตจีนบอกชัดมากถ้าท่านยิ้มไม่ได้อย่าเปิดร้านค้าขายครับ เป็นไปไม่ได้ขายของเชิญเชิญอ่ะเชิญเลยครับอยากดูเลยอ่ะเชิญ โอกาสตายสูงนะฮะมาร้านเนี่ยนึกออกไหมฮะ ก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสบางทีเนี่ยถ้าเห็นคนยิ้มเราก็อยากคุยอ่ะ ใช่ไหมอยากเข้าไปถามอยากเออดูหน้าตายิ้มแย้มใสแม้แต่บางทีลูกค้าโทรศัพท์มาเนี่ยท่านก็ต้องยิ้มนะครับ ท่านอย่านึกว่าเฮ้ยไม่เห็นหน้ามันต้องยิ้มก็ได้เพราะเสียงเรามันเป็นไปตามรอยยิ้ม ผมจะบอกให้เทคนิคการ selling call call sell เนี่ยฮะการขายเรื่องโทรศัพท์ เวลาถ้ามีเสียงโทรศัพท์มาถึงท่านจะยุ่งยังไงก็แล้วแต่ กำลังจดออเดอร์กำลังห่อของให้ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ อย่าทำให้เสียงโทรศัพท์มีความรู้สึกมันเป็นส่วนเกินของชีวิตไม่งั้นมันจะหงุดหงิดครับ บางทีมันกริ๊งว่างๆก็ไปโทรโทรกริ๊งเอาก็ไปไม่ อารมณ์นี้ท่านรับเสียงไหนอะฮัลโหล อะไรนะคะ มีค่ะ ท่านคิดว่าเขาจะมาซื้อไหมฮะ แต่ผมให้ก็แนะนำ ถ้าเมื่อไหร่มีเสียงโทรศัพท์มา ให้มีความรู้สึกว่าโอกาสการขายเกิดขึ้นแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยกำไรเลยเว้ยวันนี้เว้ยพอกริ๊งขอให้ท่านยิ้ม พอกริ๊ง อย่างเงี้ยนึกออกไหมพอกริ๊งเฮ้ย แต่อย่าฟังนานนะเดี๋ยวเป็นโรคประสาทนึกออกไหมเสียงโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่รับเลยเดี๋ยวก็หลุดอีกอ่ะสักสองครั้ง พอสองครั้งแล้วท่านยิ้มนะแล้วรับปั๊บกล่าวคำว่าสวัสดี เพราะสวัสดีดีกว่าฮัลโหลครับฮัลโหลจริงๆไว้ทักสายนะฮะ อ่ะผมตัวอย่างเช่น พอกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ อ่าเอซัเอซัเคครับเอซัคิงครับฮัลโหล ฮัลโหลชื่ออะไรนะครับประธานโทษครับขอดังนิดนึงครับฮัลโหลใช้ตอนทักสาย ปกติตอนขึ้นก็ใช้คำว่าสวัสดี แต่บางคนจะใช้ก็ไม่ถือครับ กริ๊งฮัลโหลบางคนเสียงเนี่ยกระจกนอกนะพอกริ๊งฮัลโหลขึ้นมาเวิร์ก บางคนใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยปลายเดือนเนี่ยพอกริ๊งหวยหวยพ่อหวยแม่ใครดังหนาเนี่ยเลยครับ เอาสวัสดีดีกว่าไหม สวัสดีแล้วท่านบอกไปว่าร้านอะไร นะเพราะบางทีจะได้ไม่ต้องถามไงถ้าได้สวัสดีครับนั่นร้านอะไรครับอ่ะแล้วคุณจะโทรมาร้านอะไรครับ มันจะทายกันอีกพักหนึ่งกว่าจะรู้เรื่องนึกออกไหมครับท่านก็บอกไปเลยเขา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 โทรถูกเขาได้คุยโทรผิดเขาได้วางหมดเรื่องไปแล้วในวิธีการเนี่ยทำไมต้องยิ้มยิ้มเสียงมันจะดีไงครับนั่นคือจุดขายจุดแรกสองการพูดการจา คือการพูดคนเนี่ย มันมันมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างถ้าท่านอยากจะได้ตังค์คนเนี่ยผมแนะนำพูดที่ดีไว้เลยครับ ผมขอยกโรงแรมที่โรงแรมได้ไหมครับที่ขอนแก่น ผมเคยไปใช้บริการหลังๆนี่ผมใช้เขาจนไม่รู้เป็นสิบสิบรอบแล้ว แต่ตอนเขาสร้างโรงแรมใหม่ๆเนี่ยผมไปใช้ตอนหกเดือนแรก บริการดีมากครับ บอกให้นะตอนนี้เปลี่ยนเป็นพูลแมนแล้วนะครับเมื่อก่อนโซฟิเทลราชาออคิดขอนแก่นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดหลังๆก็เปลี่ยนเป็นพูลแมนบริการก็อยู่ในระดับยังโอเค